สวัสดีครับ วันนี้ก็ อ่า มาชมทุ่งอีกหนึ่งวันครับ แต่เป็นช่วงเย็นแล้วครับ เย็นเหมือนเดิม ดูสิ วันนี้เจออะไรอีกแล้ว มีแต่ตัวแปลกๆ ดูสิครับ ไม่รู้ว่าเนื้อตัวเป็นอะไร ดูดูเหมือนก็กำลังขบเคี้ยวอาหารอยู่นะ ไม่รู้อะไรอยู่ในปาก น่าจะเป็น น่าจะเป็นปลาครับ ดูท่านะ มีใครบอกได้ไหมครับว่าชนิดนี้คืออะไรเอ่ย ตัวเขาทำไมต้อง เป็นเก่งๆ เป็นเสียรูปไปหมดเลย ไม่เหมือนงูแบบ <laughs> ทั่วไปเลยอะ ตัวก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก ก็ นี่ครับ เขาคงจะ ออกมาเล่นแหละ ค่ำคืนเดียว ฝนตกตั้งแต่ตอน สี่ทุ่มยันสว่าง แต่ตอนนี้คือตอนเย็นของอีกวันนะครับที่ผมมา ก็ นี่แหละ มาเจอกับเจ้าตัวนี้นี่แหละ กินอะไรอยู่ก็ไม่รู้ แต่ผมดูนะ ท่าทางเขาคงจะ ดิ้นไม่ไหว <laughs> น่าจะกินอะไรตัวใหญ่เกินไป ระวังหน่อยนะไอ้หนู จะกินอะไรก็ระวังหน่อยนะ ไม่แลบลิ้นแบบแบบอีก เห็นไหมครับ รู้ไหมครับ เจ้านี่คือสายพันธุ์ไหนเอ่ย ดูหางครับ ดูหาง ตัวเล็กๆครับ ความยาวน่าจะประมาณที่ห้าสิบเซน ตัวเล็กๆ จ้องเขม็ง ไม่ยอมเคี้ยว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  เคี้ยวหน่อยเคี้ยวหน่อย เดี๋ยวติดคอ เดี๋ยวติดคอ จื้อ แกล้งดีไหม แกล้งนิดหนึ่งนะครับ นิดหนึ่งนะ นิดหนึ่งนะ เฮ้ย เฮ้ย ชึบ อ่า ปล่อยเขาอยู่ในระบบธรรมชาติของเขาดีกว่าเนาะ ให้เขาอยู่ในระบบนิเวศของเขาดีกว่าครับ คงจะ ไล่ขบหนูในแปลงนาได้ด้วย <laughs> เสียงฟ้าคำรามลั่นมาอีกแล้วครับ อาจจะมีซ้ำมาอีกหรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามา ชมคลิปวิดีโอของผม ที่ได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติเรื่องของธรรมชาติทั่วไป ยังไม่ค่อยมีฝีมือในการ ทำให้คลิปน่าสนใจครับ แต่ว่าก็ มีความตั้งใจมากๆนะครับ ที่จะพยายามทำให้คลิปออกมาได้ดีที่สุด ขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณ ที่เข้ามาติดตามครับ ขอกำลังใจสักหนึ่งไลค์และหนึ่งคอมเมนต์นะครับ สำหรับคนที่ชอบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ